มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง บอกใครบ้าง
มันไม่สำคัญหรอกนะคะ ว่าใครจะรู้บ้างอะ คุณต้อยคะ ตื่นเถอะค่ะ
ไม่ข้าวอ่ะ คุณรอด คุณรอด คุณมาที่นี่ได้ไง
ดิฉันมารับคุณกลับวังค่ะคุณต้อย
จะต้อยอะไรแล้ว ไม่มีผมต้อง
คุณต้อย คุณเลิกทำตัวเป็นคุณต้องทีเถอะค่ะ ตอนนี้ทุกคนในวังเป็นห่วงคุณมาก กลับวังกันเถอะค่ะ
ไม่กลับ
คุณต้อย
ไม่กลับ ไม่กลับจะกลับแล้วจะออกมาทำไม คุณรู้ใช่ไหมว่า คุณต้องรู้ใช่ไหมว่าผมฆ่าผมยาก คุณจะเอาคนมาจับผมเข้าคุก ผมไม่กลับ ผมไม่กลับ
คุณต้อยคุณต้อย คุณต้อยคะหม่อมท่านยังไม่ตายค่ะ
อะไรนะ ว่าอะไรนะใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
หม่อมท่านยังไม่ตายค่ะ ดิฉันเป็นคนช่วยชีวิตท่านไว้เอง
มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง บอกใครบ้าง
มันไม่สำคัญหรอกนะคะ ว่าใครจะรู้บ้างอะ มันสำคัญอยู่ที่ว่าตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ คุณควรจะรีบกลับไปหาท่านนะคะ
แต่ผมเป็นคนฆ่าหม่อมย่า ถ้าผมกลับไปแล้วหม่อมย่าจะให้อภัยผมได้ยังไงอะ
นี่คุณต้อยคะ คุณไม่รู้เหรอคะ ว่าหม่อมท่านรักคุณมากแค่ไหนอะ
แล้วไงอะ ให้ผมกลับไปแล้วแล้วพวกคุณจับผมเข้าคุกอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันหรอก
คุณต้อย นี่ แล้วคุณจะยอมทำเพื่อคนที่คุณรักสักครั้งไม่ได้เหรอคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงฮะ ฮะ
กลับไปหาท่านค่ะ กลับไปบอกความจริงทั้งหมดกับท่าน
ความจริงอะไร ความจริงอะไร ความจริงอะไร
ก็ความจริงที่ว่า ใครเป็นคนสั่งให้คุณวางยาฆ่าหม่อมท่านไงคะ ใน2-3 วัน หม่อมท่านจะเดินทางไปสุโขทัย อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะคุณต้อย ว่าคุณจะเลือกทำยังไง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม